หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับกับรายการข่าวชาวทุ่ง หัวใจเมืองขุนเดชครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำนะครับหลายถิ่นหลายที่หลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดแหละนะครับนะเจอกันกับเรื่องราวข่าวคราวนะที่เกิดขึ้นนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันครับ หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกัน กับเรื่องราวข่าวคราวของเราเรื่องราวใกล้ๆตัว ฟังไว้เป็นนิทานอุทาหรณ์ ข่าวชาวบ้านชาวช่องนะที่เกิดขึ้นนะเรื่องราวของคนอื่น เอามาเล่าให้เราฟัง เพื่อจะได้ป้องกันกันอย่าให้มาเกิดขึ้นกับตัวเรากับครอบครัวของเรากับคนที่เรารัก นะครับข่าวสังคมข่าวอาชญากรรมต่างๆดีมั่งไม่ดีมั่งนะก็ แยกแยะเอาก็แล้วกันนะ อันไหนดีๆก็เอาเก็บมาประพฤติปฏิบัติกันอะไรที่มันไม่ดีฟังหูซ้ายก็ให้ย้ายทะลุออกไปหูขวาอย่าไปจดอย่าไปจำ อย่าเอามาทำให้ชีวิตมันเกิดปัญหานะ ครับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับผลิตภัณฑ์ดีๆปุ๋ยดีๆนะที่นำพาให้รายการนี้มาเจอพ่อแก่แม่แก่พี่ไอ้น้องกัน กับปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบ เอาไปใช้กันจะใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะครับนะเขียวทนเขียวนาน นะต้นพืชนี่ชอบชอบ นะครับนะเพิ่มผลผลิต นะครับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ โดยบริษัทยิปอินซอยนะนี่ก็อยู่ในวงการปุ๋ยมายาวนาน 94 ปี เพราะฉะนั้นนะสบายใจได้เลยนะที่สำคัญครับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า No Filler นะไม่มีสารเติมเต็ม นะครับแกะกระสอบมานี่ก็เนื้อปุ๋ยล้วนๆครับคุ้มค่าเงินแหละ เอาไปใช้กันใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะเรื่องสวนไรนา นะครับนาข้าวนี่ก็โอ รวงดกแตกกอได้ดีเหลือเกินครับ ส่วนผลไม้ก็ผลผลิตดีดกลูกโตรสชาติดีนะไรอ้อยมันสำปะหลังนี่ก็โอ้หัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับนะยางพารานี่โอ้โหกรีดเปิดหน้ามานี่ ได้น้ำยางเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเกษตรกรหลายคนหลายท่านนะเอาไปใช้แล้วยอมรับยกนิ้วให้เลยนะ เดี๋ยวมีเวลานะก็อาจจะนำเสียง ของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้แล้วเนี่ย นะได้ผลดีด้วยนะเดี๋ยวจะเอามาออกอากาศให้ได้ฟังกันบ้าง นะเดี๋ยวดูก่อนนะวันไหนข่าวน้อยๆก็อาจจะนำเสียงพี่น้องเกษตรกรมาบอกกล่าวกันนะ หลากหลายสูตรนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเนี่ยเอาไปใช้จริงๆไม่กี่สูตรหรอกไม่ยุ่งยากวุ่นวาย นะไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ นะศูนย์บริการข้อมูลของเราเบอร์นี้นะ099 002 4999 099 002 4999 กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าสัญลักษณ์ หัวคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิปอินซอย
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับ
เพิ่มผลผลิต
กับรายการข่าวชาวทุ่งวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้ครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำประจำนะทุกวี่ทุกวันเลยนะเจอกันนะไม่มีวันหยุดนะครับ นะยกเว้นว่าจะมีธุระปะปังไปค้างอ้างแรมที่ไหนต่อที่ไหนกันบ้างอันนั้นก็ขอบ้างนานๆทีเนาะนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ในพื้นที่ตลอดเราก็จะได้เจอกันตลอดอย่างนี้นี่แหละนะครับนะหรือไม่ก็โน่นแหละลมหมอนนอนเสือนั่นแหละ <laughs> นะพักผ่อนร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะเข้าอู่ซ่อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะอันนั้นก็อาจจะขอบ้างแหละนะครับนะ กับเรื่องราวข่าวคราวของเรานะครับนะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนำมาเสนอกันนะครับโดยการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรการันตีคุณภาพและความคุ้มค่าด้วยแหล่งแม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมระดับโลกเลยนะเติมเต็มด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม 100% นะผลิตโดยนวัตกรรมการผลิตอันทันสมัยจากประเทศเยอรมันนี่นะเดินหน้าก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับ1ศตวรรษนะจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. 2469 มาจนถึงปัจจุบันนะครับสู่ความยั่งยืนนะในการนำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเกษตรกร ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรดีๆเหล่านี้เป็นปุ๋ยคุณภาพสูง หลากหลายสูตรนะเป็นปุ๋ยเต็มเม็ดเป็นปุ๋ยเต็มสูตรเป็นปุ๋ยเต็มกระสอบ no filler ในกระสอบนะเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่มีสารเติมเต็มนะใส่ไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรนะหลากหลายสูตรเลยนะครับนะแต่ละสูตรนะก็ช่วยในการเพาะปลูกนะสำหรับพืชทุกชนิดนะครับนะเร่งต้นเร่งใบขยายขนาดใบเพิ่มความเขียวสร้างความสมบูรณ์ให้กับลำต้นและใบนะครับสร้างรากสร้างใบแตกยอดแตกใบสะสมอาหารบำรุงผลผลิตสะสมอาหารสร้างดอกดอกแข็งแรงเพิ่มการติดผลผลสมบูรณ์เพิ่มความหวานเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งสร้างน้ำตาลขยายผลผลิตนะครับนะ เป็นปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรไว้วางใจมายาวนานนะครับต้นพืชชอบนะพี่น้องเกษตรกรยกนิ้วให้เลยกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าข้าวเต็มนาขายได้ราคาดีมันสำปะหลังหัวยักษ์ยักษ์หัวใหญ่ๆไร่อ้อยได้ความหวานเพิ่มขึ้นผลไม้ลูกโตรสชาติดีขายได้ราคาดีเอาปุ๋ยตราหัวคนป่าไปใช้หัวคนป่าสัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ 0990024999 0990024999 กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าโดยบริษัทยิบอินซอย วันนี้นำรายการมาพบกันตรงกับวันจันทร์ที่ 21 เดือนเมษายนนะครับปีพุทธศักราช 2568 อยู่นอกสถานที่อยู่นะดังนั้นนะครับนกร้องไก่ขันเสียงเด็กวิ่งเล่นใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีแทรกเข้าไปบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ <laughs> ธรรมชาติดีนะครับ ข่าวคราวของเรานะครับนะแผ่นดินไหวอีกแก้วนะครับไหวกันแทบทุกวี่ทุกวันเลยนะครับนะวันนี้ก็ที่เชียงใหม่และก็แม่ฮ่องสอน ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้าเนี่ยซัดไป5ครั้งแล้ว นะครับอันนี้นี่ก็ที่กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานครับบอกว่าหลังเที่ยงคืนจนถึง เช้าวันนี้เนี่ยนะเกิด เหตุแผ่นดินไหวที่ไทยแล้วก็เมียนมาทั้งหมด10ครั้งนะครับเฉพาะของที่ไทยเราเนี่ยเกิดขึ้น5ครั้งนะอย่างเช่นตอน ตี 5:40 นาที นู่นเลยที่แม่ฮ่องสอนนะครับศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลแม่ฮีอำเภอปายนะขนาด 1.7 นะครับลึก2กิโลเมตร ตี 5:19 นาทีก็ที่แม่ฮ่องสอนเหมือนกันนะครับตำบลเวียงเหนือ อำเภอปายแม่ฮ่องสอนขนาด 1.6 ลึก2กิโลเมตร ตี 2:58 นาทีนะครับนะอยู่ที่เวียงเหนืออำเภอปายแม่ฮ่องสอนอีกเหมือนกันนะครับนะขนาด 2.3 นะลึก2กิโลเมตรตี 2:14 นาทีนะครับที่ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่เสรียงอำเภอแม่ฮ่องสอนขนาด 1.2 ลึก1กิโลเมตรนะครับนะเที่ยงคืน34นาทีก็ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ นะขนาด 2.3 ครับลึก2กิโลเมตรนะ ก็ยังเป็นขนาดเล็กอยู่นะ1กว่า2กว่าเนี่ยนะครับ นะแต่ว่าใครอยู่ใกล้ๆตรงนั้นก็คงจะ รับรู้ถึงแรงสั่นไหวได้นะ เดี๋ยวนี้นี่ไม่รู้ว่าตัวเองหลอนไปหรือเปล่านะท่านผู้ฟังครับนะตอนดึกๆเนี่ยนะนอนอยู่เนี่ยนะก็รู้สึกว่าตัวนี้โดนแกว่งโดนโยนเบาๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เช้ามาก็มาเจอข่าวแผ่นดินไหวนะ แต่ว่ามันอยู่ไกลอะเนาะแต่เรากลับรู้สึกตัวเราโดนโยนไหวๆอยู่นะ หลอนไปเองก็เปล่าก็ไม่รู้นะ ส่วน เรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับนะก็ยังมีอยู่บางที่อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ไปที่ลพบุรีหน่อยนะครับพายุฤดูร้อนถล่มต้นไม้หัก ปู่ผลักหลานจนรอดนะครับส่วนตัวเองโดนต้นไม้ทับตาย นี่ก็มีรายงานข่าวนะครับบอกว่าเกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีก็ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนและก็ร้านค้าในตลาดโคกสำโรงได้รับความเสียหายร่วม100หลังคาเรือนเลยมีผู้เสียชีวิตด้วย ต่อมานี่ก็ทางตำรวจโคกสำโรงพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยครับ ไปทำการตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวริมถนนพหลโยธิน หมู่ที่ 8ตำบลโคกสำโรง ก็เป็นเพิงอยู่ริมทางนั่นแหละร้านแบบลักษณะแบบนี้นะเป็นเพิงริมทาง ที่เกิดเหตุเจอต้นคูนขนาดใหญ่ล้มทับร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พบมีผู้ชายถูกต้นคูนทับกลางลำตัวนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตคาที่ อาสาสมัครใช้เครื่องมือตัดถ่างงัดร่างผู้เสียชีวิตออกมาท่ามกลางบรรดาญาติพี่น้องที่มาเฝ้ารอนะครับนะเฝ้าดูนะต่างก็ร้องไห้งากอะฮึกงากอะฮึกกันระงมเลยเหมือนกันทราบชื่อก็คือนายวสันต์นี่ครับอายุ52ปีเป็นเจ้าของร้านที่เกิดเหตุ จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตอันนี้นี่ก็ทราบว่าขณะที่เกิดฝนพายุกระหน่ำอย่างรุนแรงนะนายวสันต์นี่ก็อยู่กับหลานชายอายุ10ขวบเอง แล้วก็ต้นคูนนี่ก็หักโค่นลงมานะครับลมมันพัดแรงนะพอแก่ไม่แก่ นะนี่ก็ลุงวสันต์แกก็ผลักตัวหลานชายกระเด็นออกไปเลยนะส่วนตัวตาหมอเองเนี่ยหลบไม่ทันพอแก่ไม่แก่ครับนะก็เลยโดนต้นไม้ทับตาย อย่างไรก็ตามในเวลาดังกล่าวเนี่ยพายุฤดูร้อนทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บถล่มพื้นที่อำเภอโคกสำโรงลพบุรีนานกว่า40นาทีแรงลมนี่ก็พัดกระหน่ำบ้านเรือนประชาชนนะพังเสียหายนะชาวบ้านร้านค้าไม่สามารถเก็บข้าวของได้ทันแรงลมก็พัดพาหลังคาฝาบ้านทรัพย์สินต่างๆพังราบไปกว่า70หลังคาเรือนนะเฉพาะพื้นที่ตลาดอำเภอโคกสำโรงเนี่ยพังไปกว่า20หลังคาเรือนนะครับนะซึ่งก็ ขณะนี้พายุก็สงบและเจ้าหน้าที่และก็หน่วยงานที่รับผิดชอบทีมกู้ภัยก็เร่งให้การช่วยเหลือครับ พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปถล่มที่ไหนอีกนะครับเพราะว่าเขาจะมาเขาจะไปเนี่ยบางทีก็เตือนกันไม่ค่อยจะทันเหมือนกันได้แต่เตือนกันแบบกว้างๆนะครับห่างๆหลายๆวันอย่างนี้นี่แหละโดยภาพรวมนะครับจะมาเจาะจงว่า ศรีสำโรง สวรรคโลกนะตอน 11 โมงเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> Uttaradit นะลับแลนะครับพายุถล่มตอน บ่าย 3เนอะอะไรเงี้ยนะมันก็ไม่ได้เนาะนะ เขาก็ปุบปับปุบปับจะมาเขาก็มาเลยนะ โหนวารินเขาออกมาทำนายการเมืองไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังเดือนพฤษภาคม เขาบอกว่าใครบางคนอาจได้รีเทิร์นนั่นครับ นี่ก็เรื่องราวข่าวนี้นะนี่ก็อาจารย์วารินบัววิรัตเลิศนะประธานมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนาหรือว่าโหนวารินครับนะโหนชื่อดังแห่งสำนักหลวงปู่เกวาลันจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาประกอบพิธีบูชาบวงสรวงองค์บุรพมหากษัตริย์ล้านนาไทยและพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตลอดจนถึงการบูชาทวยเทพเทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินแล้วก็บูชาเสื้อบ้านที่ท่านได้ปกปักรักษาดูแลเมืองเชียงใหม่และประเทศไทยนะครับในงานพิธีสมโภชเชียงใหม่729ปี บริเวณลานอนุสาวรีย์3กษัตริย์นะครับเพื่อให้ชาวเชียงใหม่และชาวไทยทุกคนมีความสุขสงบร่มเย็นตลอดจนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากนั้นโหนวารินให้สัมภาษณ์หลังเสร็จสิ้นพิธีนะครับบอกว่าการประกอบพิธีเนี่ยได้รับมอบหมายจากจังหวัดเชียงใหม่นำประกอบพิธีให้พ้นภัยพิบัติจากธรรมชาติและภัยเศรษฐกิจที่กระทบทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะก็ขอให้คนไทยเราน้อมนำแนวเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ขอฝากถึงผู้มีอำนาจอย่าใช้ประชานิยมให้มากเพราะประเทศไทยที่ล่มสลายก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วล่มสลายเพราะใช้ประชานิยมจุลทรัพย์ของเรามีเพียงพอแล้วเราอย่าไปขายหรือเพื่อแจกจ่ายหรือนำไปทำอะไรโดยที่ทรัพย์สินของเราเป็นทรัพย์สินของประชาชนคนทั้งชาติคนทั้งแผ่นดินเราควรช่วยกันดูแลรักษาไว้ให้เพิ่มพูนให้พอกพูนเพื่อที่จะประคองประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้เดินก้าวหน้าต่อไปสู่แดนศิวิไลนะครับ นักข่าวเขาก็ถามนะความวุ่นวายทางการเมืองมันจะรุนแรงหรือเปล่าโหนวารินก็บอกว่าไม่รุนแรงแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอนหลังเดือนพฤษภาคมนี้ ก็เริ่มเห็นเค้าโครงต่างๆผู้ที่มีหน้าที่แต่ใครมาทำหน้าที่ที่แท้จริงเราก็รู้อยู่เป็นใครในนิตินัยเรายอมรับได้แต่ในพฤตินัยเป็นใครเราย่อมรู้ดีแต่ตอนต่อไปในภายภาคหน้าก็จะมีผู้ที่มา มีหน้าที่มาดูแลและอาจจะมีผู้ที่มีหน้าที่บางท่านบางคนหลงเหลืออยู่การจะมีการรีเทิร์นกลับมาก็ได้นะส่วนปัญหาภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติจากนี้ไปจะไม่รุนแรงแล้วอาจจะมีบ้างนะเล็กๆน้อยๆส่วนที่รุนแรงก็ผ่านไปแล้วนะครับนะนะสาววาลินไม่ใช่โหนวาลินก็ว่าอย่างนั้นนะครับนะจริงเท็จอะไรยังไงแล้วก็นะฟังเอาไว้เฉยๆก็แล้วกันนะครับนะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับฟ้าลิขิตเอาไว้แล้วนะครับนะใครจะไปฝืนใครจะไปพยายามที่จะรั้นจะบิดเบือนอะไรไปอย่างอื่นมันเป็นไปไม่ได้ครับกับลิขิตฟ้า เศรษฐกิจกันบ้างนะครับเศรษฐกิจกันบ้างแล้วก็รู้ว่ายุคนี้ก็หากินกันก็ลำบากลำบน ข้าวของก็แพงนะครับนะงานการก็หาทำยาก นะครับ